ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูจิราพรแดงขนิษฐ์นะคะ วันนี้รายวิชาโปรแกรมสถิติของปวชสามทับหนึ่ง เดี๋ยวครูจะมาเช็คชื่อนักศึกษากันเลย ห้ามขานว่ามาค่ะและมาครับนะคะ ถ้าใครขานชื่อรับไปเลยน้ำข้าวโพดนะคะ หนึ่งขวดสองขวดสามขวดว่ากันไป อ่ะ เริ่มต้นคนแรกเลยนะคะ นางสาวภัทรากร
น้ำข้าวโพดค่ะน้ำข้าวโพด
ภัทรากรเปิดกล้อง อ่ะ เวลาครูเรียกชื่อเปิดกล้องเลยนะ
เปิดแล้วน้ำข้าวโพดค่ะ
อ่ะ คนต่อไป สุธาสินี สุธาสินี สุธาสินีไม่มา คนต่อไป ลักษิกา
รอตูแหลสูค่ะ
อมราพร
อะไรคะ
นลิสา นลิสา เอ้า นลิสายิ้มแล้วก็หายไป นลิสา นลิสา
พี่บอลไม่อินหล่อมากค่ะ
ขัตติยาธร
วันนี้แจฮยอนหัวมากค่ะ
กิติยาพร กิติยาพรมาไหม จิรัชยา จิรัชยา เอาพูดมาพูดมา
สวัสดีครับไม่ใช่
ตราบใดที่ยังจดจำเขาจะไม่มีวันหายไปค่ะ
ณัชชา ณัชชา อ่ะ ณัชชาขาดนะ ปณทัศน์
อารมณ์เจาะมาก เปิดกล้องไม่ได้หรอครูเนี่ยครับเนี่ย
ไม่เห็นเห็น ไม่เห็นกล้องเลย
เปิดแล้วนี่เห็นยัง
เอาปณทัศน์หนึ่งประโยค
อารมณ์เจาะ
ศศิธร
ครูจะขายอะไรอีกไหมคะ
ศศิธรขอดูหน้าหน่อย วหนึ่งวสิบหก
บีบคอแมว
จาตุพัฒน์
อยากได้ ไอแพด เก้าครับ แต่ตอนนี้ใช้ ไอแพด เจ็ดแปดไปก่อน
ออนวลา ออนวลา เข้าไหมวันนี้ออนวลา นพรัตน์
Hello, my name is นพรัตน์ครับ
หัวแดงเลยนะนพรัตน์ นพรัตน์มาจากประเทศอะไรลูก
ครับ เอ่อประเทศไทยครับ
อ๋อประเทศไทยแต่ตากแดดเยอะ นันทนาไม่มาวีรวรรณอาราดา
ครับผมครับ
เซิร์กลูกลอมปอมเหลอะถุ
มองไม่เห็นเปิดกล้องด้วยอาราดา อ้าวพูดหนึ่งประโยคสิ
เซิร์กลูกลอมปอมเหลอะถุ
กนกพิษ
มาค่ะ
<laughs> กนกพิษ
อะไร
รับไปเลย
อะไรคือทะ
สิบแถมหนึ่ง
อะไรนะ
กนกพิษเปิดกล้องด้วย
หนูหนูไม่สะดวก
อ้าวไม่สะดวกนะสิบแถมหนึ่งรับตอนเปิดโรงเรียน อภิญญา
ดัง ค่ะ
อะไรนะอภิญญาพูดว่าอะไรนะ
ค่ะเฉยๆค่ะ
บอกว่าหนึ่งประโยคหนึ่งประโยค
เบอร์คำสิว่า
เออชัยรัตน์ ชัยรัตน์
อากาศเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ครับ
นี่มาเป็นแบบผู้ประกาศข่าวสุดยอดมาก ภัทรเดชไม่ได้เข้านะประพรหทัย ประพรหทัย ยังอยู่ไหมประพรหทัย พรสิริ
อยากกินบราวนี่ค่ะอาจารย์
ปราณี
ง่วงนอน ง่วงนอนค่ะ
เอาเปิดกล้องเออ พวิภาดา วิภาดา ยังอยู่ไหมวิภาดา อ่าหนึ่งประโยคนี้วิภาดาคนสวย
แป๊บนึงนะคุณดา ลอมปู
เออเป็นอะไรกับประโยคพวกนี้กัน วิภาดาที่เหลือใครยังไม่เช็คชื่อณชา
คะ
อ่าขอหนึ่งประโยคณชาค่ะ
เรือมู่ไส้ลุยหลานจูเซิร์กลูกลอมปูมค่ะ
นิชา
ดุดอยู่ลอปูงค่ะ
อ่ะมีใครที่ครูยังไม่ได้เช็คชื่อไหมคะ มีไหม อ่ะสรุปเช็คชื่อหมดแล้ว
ครูดาออกได้ยัง
อะไรนะ
ออกได้ยังคะ
ได้ได้ได้ วันนี้ครูเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถออกจากโปรแกรมได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ